สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทาง YouTube Channel Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger ค่ะ Standard นะคะ ตัวนี้รุ่น XL 4x4 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 652,000 บาทค่ะ แล้วก็ ที่พี่ๆเห็นอยู่ หล่อมากเลยเนาะจัดเต็มรอบคันเลย จะบอกว่าคันนี้นะคะ เป็นคันต่อจากคลิปที่แล้วนะ ที่เก่งบอกว่าเดี๋ยวจะมีนะคะ รุ่นเดียวกันใช่ไหมคะ แล้วก็มาต่อ EP 2 ด้วยการแบบตกแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเก่งให้ดูนะว่ารอบคันวันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง ก่อนจะไปรับชมขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel Ford by เก่งกี้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจากด้านบนฝากระโปรงเลย ด้านบนค่ะวันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงเตี้ยให้สีสกู๊ปเป็นสี two-tone นะคะ ก็คือตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านบนฝากระโปรงทั้งซ้ายและขวาค่ะ เลือกติดเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกค่ะคำว่า Ranger สีสติกเกอร์ก็คือเลือกเป็นสีดำนั่นเอง ถัดมาค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้าค่ะ ครอบไฟหน้าตัวนี้ก็คือเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้น รวมถึงในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์มาพร้อมกับฟอนต์อักษร FORD ค่ะ ลูกค้าเลือกสีอักษร FORD เป็นสีแดงนั่นเอง ในส่วนของสีตัวอักษรพี่ๆสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ไฟ LED 3 จุดแสงสีขาวด้วยค่ะ กันชนหน้าเหล็กค่ะ วันนี้ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนหล่อมาก กันชนเหล็กค่ะของ Hammer รุ่น King Series นะคะ ตัวนี้เข้ามาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะ ตัวสีห่วงโอเมก้าสีแดง พร้อมกับไฟ 2 ดวงด้านหน้านะคะ ซึ่งเขาจะเป็นไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกนั่นเอง มาที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ในตัวหมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะ เจาะเพียงแค่ตัวซุ้มล้อเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีการเก็บงานด้วยการซีลนะคะ เรียบร้อยแล้วก็แน่นหนามากๆเลย ถัดมาค่ะที่ล้อบ้าง ล้อนะคะ ขนาด 16 นิ้วเดิมๆแล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาจากโรงงานเป็นล้อกระทะนะ วันนี้ทำการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กค่ะ ขนาด 16 นิ้วแม็กที่ลูกค้าเลือกก็คือเป็นแม็กลายหยดน้ำนั่นเอง จับคู่กับยาง Big Horn นะคะ เป็นยาง MT ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ 26570 R16 ค่ะ ลูกค้าเน้นลุยเลยนะ ก็คือจะเหมาะมากๆนะคะสำหรับยาง MT นั่นเอง ในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถค่ะ ตัวแก้มนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเขาจะมีตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่แก้มมาอยู่แล้วนะ แล้วก็บันไดเหล็กค่ะ บันไดเหล็กตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นของ LM นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีความออฟโรดแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเหมาะกับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็กันสาดวันนี้เลือกติดเป็นกันสาดแท้ค่ะของทาง Ford นั่นเอง พร้อมกับติดตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้ก็ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ แล้วก็ด้านข้างตัวรถที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นสติกเกอร์ค่ะลายกราฟิกนะคะ รอบคันแบบนี้เลยลูกค้า ส่งรูปแบบมานะคะว่าต้องการติดเป็นแบบนี้ก็คือสามารถจัดให้ได้ตามต้องการแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็น roll bar เหล็กค่ะ ทรงขายาวของ Outlander ค่ะ ทรงของ roll bar นะคะขายาวทรง Outlander ทรงนี้นะคะเขาจะมีตัวห่วงยึดนะคะตะแกรงขนสัมภาระนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ต้องการติดตะแกรงเพิ่มนะคะสำหรับ roll bar รุ่นนี้ก็ติดเพิ่มได้เลยนะ เพราะว่าเขามีห่วงยึดให้แล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็บริเวณด้านข้างที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดค่ะ เป็นครอบฝาถังน้ำมันนั่นเองนะคะ แล้วก็ท้ายกระบะค่ะ เป็นครอบไฟท้ายนะคะ รวมถึงสติกเกอร์ค่ะ ลายกราฟิกนะคะ เป็นลายยางเนาะแล้วก็คำว่า Ranger ค่ะ บริเวณฝาท้ายรวมถึงเบ้ารองมือเปิดนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกค่ะ เป็นเบ้ารองมือเปิดทรงมาตรฐานนั่นเอง แล้วก็กันชนท้ายค่ะ ลูกค้าเลือกกันชนท้ายทรงสปอร์ตค่ะของ Outlander ซึ่งเขามาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะ ตัวสีแดงนะคะ แล้วก็พร้อมกับบอลลากนั่นเองค่ะ ในส่วนของภายในค่ะ รุ่นนี้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นหนังเรียบสีดำนะคะ ตัดด้วยลายหนังนะคะ สีดำมีเบาะแยกซ้ายขวานะคะ รวมถึงมีตัวคอนโซลกลางด้วย แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าทุกจุดที่ตกแต่งเพิ่มนะคะ สามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ แล้วก็พี่ๆท่านใดนะคะ สนใจ Ford Ranger ค่ะ หรือ Ford Everest สามารถทักทายหาเก่งกี้ได้นะ ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ ด้านล่าง เบอร์โทรหรือ ID Line สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนค่ะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย มีรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ที่ดูไว้อยู่สามารถส่งรูปนะคะ หรือคลิปให้เก่งกี้ได้เลยนะ หรือสามารถเข้าไปรับชมค่ะ รูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel Ford by เก่งกี้ค่ะ ใน playlist นะคะ มีทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest ค่ะ สามารถรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ทุกรูปแบบสามารถตกแต่งได้กับทุกรุ่นเลย เพียงแค่พี่ๆนะคะ ส่งรูปหรือคลิปให้ค่ะ ก็ยังไงค่ะ ฝากด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆ การกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ ถือเป็นกำลังใจสำหรับเก่งกี้มากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เก่งกี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย